โอ้โหโอ้โหลุยลุยลุยลอยลุย ระวังนะครับลูกระนาดนะครับลอยนะ <laughs> มาฟอร์ซ่ามาอยู่ในพื้นที่ขึ้น เป็นมรดกโลกนะทุกคนรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องระมัดระวังนะมันมันมันเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ รอยขูดผิวถนนเนี่ยนะมันเป็นร่องนะ เออควันดำแต่รถน้ำแข็ง อ่างเก็บน้ำห้วยยางตะเลิดตะเลิดตะเลิดยืนพื้นร้อยร้อยขับเท่าไหร่
ร้อยยี่ร้อยหนึ่ง
ร้อย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ววันนี้ออกทริปทริปคอนเทนต์รีวิวถนนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปจังหวัดสระแก้วไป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 เฮ้ยอันนี้อย่างนะ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้ NX ห้าร้อย อันนี้ ที เอ็น ที สามร้อยน้องมูอันนี้ Forza สามห้าศูนย์ไป เนี่ย น้อยกูมูแต่ดังโหดกูมู <laughs> ทุกคันเป็นทัวริงหมดนะฮะตามสไตล์ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพา ไปเบิ้งบรรยากาศทั้งท้องถนน ไป ฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์รถพิทัศน์นี่รถหมูปิ้งนมสดนะเนี่ย สามร้อยห้าสิบถือว่ากันยังแห้งว่ารถแอดมินนะรถแอดมินแค่สามร้อยโอ้โหเบิ่งเพิ่นออกไป ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์มุ่งหน้าเขาช่องตะโกฮันนะ ว้าวดอกไม้ยังสวยเลย เขาเอิ้นอย่างนะพญาเสือโคร่งข้างหน้าอนุสาวรีย์ ศาลเจ้าพ่อหนองหงส์ นี่มุมนี่สวยงามมากเลย ถนนไม่ค่อยดีปานใดนะ ผิวถนนแถวเนี้ยเลยบ้านป้าไม่มาอันตรายมากๆเลย ไม่ค่อยเรียบปานใด รถสิบล้อเยอะนะพี่ใหญ่ตอนนี้พี่ใหญ่กำลังจะลงเขาช่องตะโก อืม เดี๋ยวเบิ่งจะแซงพี่ใหญ่จังไดเพราะข้างหน้ามีรถเฟียงอยู่ รถขนเฟียงรถขนฟาง อ๋อไผ่หญ้ารถขนไผ่หญ้า แล้วข้างหน้ายังมีรถไถอีก มาดูว่าเราจะแซงขวาได้ไหมมีรถสวนไหม อ๋อมีรถสวนอยู่นะพี่ทัศน์นะ <laughs> เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย มันโคตรเท่เลยนะ ขึ้นไปเลยลอยขึ้นไปเลย ถนนแถวนี้ก็บ่ค่อยเรียบปานใดนะ บ้านคลองหิน ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์บ่บ่ค่อยเรียบปานใด ถึงด่านตรวจหนองเสม็ดก่อนลงเขาช่องตะโกหลายคนมาเป็นอย่างคือต้องตั้งด่านก่อนลงเขาช่องตะโกอย่างน้อยๆผมว่าก็ชะลอรถที่มาด้วยความเร็วสูงเนี่ยชะลอรถได้ในระดับหนึ่งนะทุกคนเพื่อที่จะให้รถลงเขาช่องตะโกเนี่ย ซ่าด้านขวามือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสอกกาวร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของเพจตะโกนิวนะแวะชิมแวะอุดหนุนกันได้ทุกคน พี่ใหญ่ลงเขาช่องตะโกอย่างปลอดภัยเด้อ นี่ ต่อไปก็จะข้ามเขตข้ามแดนไปอยู่ในจังหวัดสระแก้วแล้วนะ ข้างหน้าของเขานี่แหละข้อสะพานตรงนี้แหละข้ามเขตแล้วอยู่ในเขตจังหวัดสระแก้ว นะ เอ๊ข้ามมาแล้ว ค่อยๆลงค่อยขึ้นเด้อรถพี่น้องอ่าที่สัญจรผ่านเขาช่องตะโกส่วนผิวเขาช่องตะโกนี่ก็บ่ค่อยเรียบปานใดนะเนื่องจากว่าห้อยขูดอยู่อุ้ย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 เกือบอุ้ยมันก็เป็นหนังสั้นล่ะ เอออันตรายมากเลย นี่ ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนะเขาช่องตะโกเป็นพื้นที่รับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติตาพระยาหรือจังหวัดสระแก้วนะ อยู่ในพื้นที่ขึ้น เป็นมรดกโลกนะทุกคน ช่วงเทศกาลเนี่ยรถ จะผ่านถนนสายเนี่ยพี่น้องเดินทางกลับบ้านกลับซองเยอะมากแล้วรถจะติดไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ปีใหม่เข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ยรถเยอะมากเลย ส่วนหน้าฝนนี่อันตรายที่สุดเพราะอย่างเป็นอย่างคืออันตรายช่วงหน้าฝนละแอด <laughs> เพราะหน้าฝนนี่เฮ็ดให้ถนนมื่นอ่ะนะขออนุญาตแซงก่อน มือนะแถวนี้รถสิบแปดล้อหรือรถกระบะนี่มาแห้งๆนี่เบรกกับท่านหันนี่มือเลยนะหน้าฝน ว่าต้องหน้าฝนกับมือนะถ้ามาแห้งๆเนาะเพราะผิวถนนบ่ค่อยเรียบ นี่ห้อยขูดผิวถนนไหมทุกคน รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องระมัดระวังนะมันมันมันเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ ห้อยขูดผิวถนนเนี่ยนะมันเป็นร่องนะ ขนาดรถผมนะรถบิ๊กไบค์เนี่ยล้อใหญ่ๆยังมีเซได้เลย ว้าวลอยลอยแซงไปแล้ว เนี่ยน่าสนใจมากเลยอ่า NX ห้าร้อยเนี่ย แต่ว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าถ้ามีเงินนี่ซื้อ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ น่าจะ work คนอย่างน้อยนี่ โอ้แต่งไทยคนแต่งไทย เออมือนี่รถบ่ค่อยหลายในเขาช่องตะโก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็หนาแรงเนาะระมัดระวังเรื่องไฟป่า วันนี้ก็ว่าจะ ไปบินโดรนอยู่แถวพุ่นละ แซออช่องกลุ่มช่องกลุ่มแซออ หรือโคคาน อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ใส่คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ลงเขาช่องตะโกมาแล้วมันรู้สึกปลอดภัยมากเลยพอลงมาเรียบร้อยนี่ ข้างหน้าของเขาก็เป็นตลาดชุมชนโคกอีโดยได้นี่ ของซื้อของขายอาหารปรุงอาหารปลา กบเขียดหมากไม้หมากไหลเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะแวะพายางเบิง ข้างหน้าของเรา วงเวียนบ้านใหม่ วงเวียนบ้านใหม่นี่ถ้าตรงไปก็เข้าไปหาอำเภอตาพระยาเขาจะออกขวาได้บ่นี่ ออกขวาเพื่อไปทางโคคานพุ่นล่ะ อู้หมื่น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 ระวังนะพี่ทัศน์นะระวังนะหมื่นด้วยตรงเนี้ย ไปตรงไปฝั่งนู้น โอ้โอ้ผิวถนนโอ้โอ้โอ้ผิวถนนพอดี เออควันดำแต่รถน้ำแข็ง รถน้ำแข็งเอราวัณควันดำมากเลย ดูว่าร้อยร้อยจะยืนแซงมาร้อย ถึงแล้วโคคานโคคานเขาจะไปเขื่อนห้วยยางเราต้องไปกลับรถเราต้องไปกลับรถเด้ เขื่อนห้วยห้วยยางเราต้องไปกลับรถนะครับ เพราะถ้าตรงไปกับโคค้านนั่นแหละ ถึงโคค้านแล้วเดี๋ยวเขากลับรถก่อนพี่ทัศน์กลับรถก่อนนะครับ ไปนะครับกลับมาเลย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนนะทุกคนอากาศฮ้อนมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวจังน้อยพักเดี๋ยวไปพักรถอยู่เขื่อน เอ่อห้วยยางก่อนห้วยยางก่อนแนวใดเนาะนี่เออนี่ เพื่อเบิ่งว่าบรรยากาศเป็นยังไงเนี่ยบ่ได้มาโดนแล้วนะเขื่อนห้วยยางนี่ อ่างเก็บน้ำห้วยยางตะเลิดตะเลิดตะเลิด <laughs> เกือบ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 ตับดาบพี่ทัศน์ <laughs> ไปแล้วครับผม สามจุดเจ็ดกิโล ถึงแล้วอ่างเก็บน้ำห้วยยางอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตรงไปตรงไป โอ้โหมันแห้งแล้งทุกคนมันแห้งแล้งครับแห้งแล้งแน่ โอ้อยู่น้ำลดน้ำลด อ๋อแต่ก่อนนี่ขึ้นไปถ่ายรูปอยู่พุ่นได้ตอนนี้เพิ่นปิดบ่ให้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวขี่เข้าไปขี่ไปข้างในก่อนเข้าไปเบื้องข้างในก่อน นี่แหละครับทุกคนเขื่อนห้วยยางกับยุนี่จะขึ้นซื้ออ่าเรื่องไอ้นี่ไหมกุ้งนะฮะกุ้งเต้นนะ โอ้ลูกแล้วนะฮะเบอร์เริ่มเลย <laughs> บอกให้พี่นกยกล้อเลย โอ้โหโอ้โหลุยลุยลุยลอยลุย ระวังนะครับลูกระนาดนะครับลอยนะ <laughs> มาฟอร์ซ่ามา โอ้ยเอาแล้วบิดลอยลอยไม่ใช่มอเตอร์คอร์สนะลอย <laughs> ขี้ฝุ่นไงง่องเลยปะ กินน้ำก่อนบ่หรือยังไง กินน้ำก่อนบ่เออเดี๋ยวหาหมองจอด เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเบิ้งข้างในก่อนมีอย่างข้างในน่ะยังบ่ฮู้เลย ข้างในเป็นอย่างบ่เคยเข้ามาว่าซั่นได้เคยเข้ามาข้างในนี่นะ อ๋อ ยืนพื้นเท่าไหร่ครับพี่นก
พื้นร้อย
ยืนพื้นร้อยร้อยขับเท่าไหร่
ร้อยยี่ร้อยหนึ่ง
ร้อย ร้อยร้อยหกโอ้โหฟอร์ซ่าเท่าไหร่ ร้อยห้า อันนี้ไม่ไม่ไม่ขึ้นก็เลยไม่รู้ว่าร้อยเท่าไหร่
อ๋อถ้าว่าถึงสุดเมื่อกี้ใช่ไหมร้อยห้าร้อยหกอยู่
สุดมึงเนี่ย ร้อยห้าร้อยหกใช่ไหม
ร้อยห้าร้อยหกแต่ว่าถ้ายืนพื้นก็ร้อยร้อยยี่ธรรมดา
กา อีพี่นี่กะเดี๋ยว เดี๋ยวพักพักรถก่อนกินน้ำกินทาอยู่แถวนี้ก่อนที่นี่เขาเอิ้นว่าเขื่อนห้วยยางก่อนที่เขาจะไปเบิ่งรีวิวถนนอยู่อ่ะอย่างนะแซออช่องกลุ่มอ่า หาหมองกินน้ำก่อนแถวนี้เขาขึ้นซื้อเรื่องกุ้งเต้นแม่นบ่ แต่มือนี่กุ้งคืออย่าบ่เต้นหรอกรถมันเต้นล่ะมันดึงดังดึงดังมาแล้วทุกคน <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวรอรอรอเบิ่งอีพีต่อไปเดี๋ยวผมจะไปพาออกจากเนี่ยไปรีวิวถนนหรือบินโดรนอยู่แซออช่องกลุ่มจัดไป